อะไรอ่ะ
อ่าก็นั่นแหละ
แม่พูดอะไรก่อนอ่ะ
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะผู้ชม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เด็กติดอ่าง หนูเอมี่
หนูเอมี่
จะมาทำไข่เจียว
หนูจะทำไข่เจียว
หัดทำไข่เจียว อยากทำ
ฮะอยากทำไข่เจียว
ให้คุณแม่ทานค่ะ
ให้แม่คุณได้ให้แม่คุณแม่ทาน
ให้คุณแม่ทาน
ให้คุณแม่ทาน
อ่า ก่อนอื่น
อันนี้ไปก่อน
เราตีไข่เจียวเสร็จแล้ว
พอลงไป
เราปรุงรสแล้วจะหลบทำไมล่ะคะ คุณขา มานี่แม่สอนอยู่นี่ มันไม่กระเด็น มันไม่ใช่ทอดปลาทูมันจะได้กระเด็น อ่า สุดท้ายคุณแม่ก็ต้องทำให้นะคะ เพราะว่าเด็กกลัว
โอเค
โอเคแล้วจะขึ้นมาทำไม
ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าอยากขึ้น
ขึ้นทำไมคะ ขึ้นมาดู
ก็ ใช่
อ๋อ ตกลงนี้หนูจะเป็นหรือแม่จะเป็นคะ
ปิน
นะ เป็นอะไร
แล้วก็หนูขอทำแบบนี้เองนะ
เขาทำแบบนี้เอง ทำไมหนูถึงอยากทำแบบนี้เอง
เพราะว่าหนู
ทำแบบนี้เองไม่ได้หรอก
ทำได้ หนูอยากทำ
ทำได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวแม่
การทอดไข่เจียวนี่
แม่จับมือหนูนะ
อันนี้เพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวระวังว่าไอ้นี่มันจะลื่นลง เข้าใจไหมคะ หนูต้องขยับมาอีกนิดนึง เวลาเด็กทอดไข่เจียวต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
แม่แม่จับมือหนูนะ
โอเคอ่ะ จับ จับดีๆนะคะ อย่าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเรา เราไม่ต้องคนนะคะ เรารอให้ตรงเนี้ยมัน มันสุกก่อน สักพักนึง เพราะว่าถ้าเรารีบพลิกมันก็จะ เละนะคะ อ่า ทำไงดีอ่ะ คุณเธอไม่ขยับเลย คุณเธอกลัวไม่ต้องกลัว
หนู
อยู่ใกล้แม่แล้ว แม่ไม่ให้หนูเป็นอะไรหรอก แล้วก็ แล้วก็พลิก นี่ อุ้ย ไข่เจียวเอมมี่สวยจังเลย ร้อนใช่ไหม
มันร้อน
ร้อนจับ เดียวดิ
หนูกลัวมันมันร้อนมือ
อ่า ก็ใช่ไง แม่ถึงไม่อยากให้หนู นี่ไง รอให้หนูโตกว่านี้นิดนึง อ่า ไข่เจียว โอเค นี่ ถ้าเหลืองแบบนี้มันก็จะสวย ไหม ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรง เปิดไฟแบบ แล้วจะหลบทำไม หลบนั่นแหละจะเป็น
หนูแค่จะดูอันนี้
ดูอะไร ละ
เอาละ เอาละ
ตื่นมาแล้วก็ทำกับข้าวเลย
ตื่นมาหิวข้าวเลยค่ะ
หิวข้าวนี่มันกี่โมงแล้วคะ บ่ายสอง ข้าวเช้ากินแล้ว เหลือข้าวเที่ยงใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าเที่ยง
เออเพราะหนูตื่นแต่เช้าเหรอ วันเสาร์วันอาทิตย์ ก็ทำไข่ นี่
ทำไข่
รูปร่างไข่ของเอมี่นะคะ
ต้มลังไข่ให้คุณแม่คุณพ่อกิน
อ่า ให้คุณพ่อคุณแม่กิน
ให้เด็กกินด้วยเดี๋ยวเผื่อเด็กหิว
อืม อืม จับสิคะ